สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้เราก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับธนาคารประชาชนจีน PBC หรือ PBOC หรือที่เราเรียกกันว่า People Bank of China โดยประวัติความเป็นมาเป็นธนาคารกลางของสาธารณรัฐประชาชนจีน มีอำนาจในการดำเนินนโยบายการเงินและกฎระเบียบของสถาบันการเงินในจีน โดยในปีคศ 2017 ธนาคารประชาชนจีนถือเป็นธนาคารกลางที่ถือครองทรัพย์สินมากที่สุดในโลก ธนาคารแห่งนี้ก่อตั้งเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม คศ 1948 ในสมัยนายกรัฐมนตรีโจวเอินไหล เริ่มแรกก่อตั้งมีที่ทำการตั้งอยู่ที่เมืองฉือเจียจวงในมณฑลเหอเป่ย
ได้ย้ายที่ทำการไปยังกรุงปักกิ่งใน ค.ศ. 1949 โดยทำหน้าที่เป็นทั้งธนาคารพาณิชย์และธนาคารกลางควบคู่กันไป จนกระทั่งมีการปฏิรูปเศรษฐกิจครั้งใหญ่ใน ค.ศ. 1978 จึงมีการแยกธนาคารพาณิชย์ออกจากธนาคารกลาง และจัดตั้งเป็นธนาคารพาณิชย์ของรัฐสี่แห่ง
ในด้านการจัดการนะคะ ผู้บริหารระดับสูงของธนาคารประชาชนจีนจะประกอบไปด้วยผู้ว่าการ รองผู้ว่าการ และผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะ ส่วนในด้านโครงสร้างนะคะ ธนาคารประชาชนจีนได้จัดตั้ง 9 สาขาในแต่ละภูมิภาค อันดับแรกก็คือ 1 เทียนจิน 2 เซินหยาง 3 เซี่ยงไฮ้ 4 หนานจิง 5 จี่หนาน 6 หวู่ฮั่น 7 กวางโจว 8 เฉิงตู และ 9 ซีอานค่ะ
มีสำนักงานตัวแทนในต่างประเทศ 6 แห่ง ได้แก่ 1. สำนักงานตัวแทนธนาคารประชาชนจีนสำหรับอเมริกา 2. สำนักงานตัวแทนธนาคารประชาชนจีนสำหรับยุโรป 3. สำนักงานตัวแทนธนาคารประชาชนจีนโตเกียว 4. สำนักงานตัวแทนธนาคารประชาชนจีนแฟรงก์เฟิร์ต 5. สำนักงานตัวแทนธนาคารประชาชนจีนสำหรับแอฟริกา และ 6. สำนักงานประสานงานของธนาคารประชาชนจีนในธนาคารเพื่อการพัฒนาแคริบเบียน การรวมทางการเงิน ธนาคารประชาชนจีนมีส่วนร่วมในการส่งเสริมนโยบายการรวมทางการเงิน และเป็นสมาชิกของ Alliance for Financial Inclusion